สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้พี่ละมุนมาแชร์เคสเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่าเกี่ยวกับโรคไตค่ะก็คือเป็นเกี่ยวกับพระนะคะพระป่วยเป็นไตระยะที่สี่นะคะก็คือ
อืมพระเป็นกันเยอะเลย
ก็คือไตท่านเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สิบหกจุดแปด นะคะคือแก
โอ้ก็เกือบจะระยะห้าละ
ค่ะก็คือแกเนี่ยก็แบบโทรมาคุยแล้วเพราะว่าเขาเล่นแบบเล่นไลน์เป็นแต่ว่าทำพวกแท็กพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นเขาก็เลยแบบว่าโทรมาพอโทรมาเราก็เลยถามอ่าเสียงครั้งแรกเนี่ยแกแบบแกเสียงไม่ดีนะคือแบบว่าไม่สบายใจเนี่ยเขาไม่อยากฟอก
ค่ะ
คือเขาดูใน YouTube แล้วเนี่ยเขาก็เลยแบบอยากจะกินตัวนี้ก็คืออูมิใช่ไหมคะเขาก็เลยสั่งไปครั้งแรกเนี่ยกล่องนึงนะคะ
ค่ะ อ่า
พอเดือนแรกผ่านไปเขาบอกว่าเออเขาเขากินแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาสบายตัว
ค่ะ
แต่ทีนี้เขาไปตรวจเขาบอกว่าค่าไตเขาอะจาก สิบหกจุดแปด เนี่ยก็คือยังไม่ลงคือเขา
ยังทรงๆยังทรงๆ
ยังทรงๆอยู่ก็เลยบอกว่าอาจารย์ต้องอ่าถ้าหลวงตาเนี่ยต้องคุมในเรื่องของอาหารด้วยนะคะต้องเลือกฉันเพราะว่าท่านเนี่ยอายุเจ็ดสิบแล้ว แล้วก็ อ่าเขาก็ไปโรงพยาบาลสงฆ์อะไรเงี้ยค่ะก็บอกว่าเวลาที่ฉันเนี่ยอาจารย์ต้องอ่าหลวงตาเนี่ยต้องต้องเลือกฉันเพราะว่ามันสามารถที่จะเลือกได้คือต้องทานจืด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อ่าคุมในเรื่องของอาหารร่วมด้วยทีนี้เขาก็เลยเดือนที่สอง ท่านก็เลยเนี่ยสั่งไปอีกอูมิสองกล่องฮาร์ดหนึ่งกล่องเพราะว่า
อืมคราวนี้ก็คือ
เราก็คือแบบว่าถ้าเป็นชุดฟื้นฟูเนี่ยคือคนที่เป็นไตระยะสี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหัวใจก็จะทำงานหนัก
ค่ะ อ๋อแต่ว่าตอนแรกกินแค่วันละหนึ่งซอง
ใช่
อ่าตอนนี้ก็คือพอครบหนึ่งเดือนปุ๊บ
ค่ะ
อาการดีขึ้นแต่ค่าเลือดยังทรงๆอยู่เลยจัดเป็นชุดอูมิสองห้าหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วทีนี้พออ่าท่านทานไปประมาณสามเดือน
ค่ะ
นะคะเมื่อวานแกก็โทรมานะคะบอกว่าเนี่ยโยมบอกดีใจมากเลยไปตรวจสุขภาพมาคือเขาก็ดูแต่แบบค่า จี เอฟ อาร์ ว่าไตเขาเนี่ยค่า จี เอฟ อาร์ เขาเนี่ย อาจาก สิบหกจุดแปด เนี่ยมันขึ้นมาไหมนะคะซึ่ง พอท่านโทรมาเขาบอกว่าเนี่ยเขาดีใจมากเลยค่าไตเขาขึ้นมาอยู่ที่ยี่สิบแล้ว
โอ้
ก็เลยว่าอืมดีใจด้วยนะคะหลวงตาเพราะว่านั่นแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วคืออาจารย์แบบคุมอาหารด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ค่าไตเนี่ยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดว่าอยากให้ดีขึ้นก็ต้องทานต่อเนื่องแล้วก็ต้องดูว่าเราเลือกทานอาหารเนี่ยสัดส่วนที่ละมุนส่งไปเนี่ยคือโอเคว่าจะเป็นในเรื่องของคุมโพแทสเซียมคุมฟอสฟอรัสคือพวกไข่ถั่วนมพวกผักสีเขียวหรือว่าน้ำดื่มก็คือจะต้องดื่มในปริมาณที่เวลาเราหิว
ก็ ขึ้นมา ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
คือต้องแบบไม่ใช่ว่าเราดื่มจนอิ่มคือเวลาเราหิวหรือว่าอะไรค่อยๆจิบถ้าเป็นไตระยะที่สี่
ค่ะ
นะคะคือละมุนก็แนะนำไปก็ต้องขอบคุณภูมิกับฮาร์ทนะคะที่ทำให้ไตของหลวงตาเนี่ย จี เอฟ อาร์ จาก สิบหกจุดแปด ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.